การโปรแกรมจิต หรือการวาร์ปเข้าไปสู่กระบวนการของการวาร์ปโค้ด คือการกระตุ้นการตอบสนองของจิตสำนึกใหม่ คือการสัมผัสกับความรู้สึก ที่เป็นประสบการณ์ ที่เราเรียกว่า สปีดวาร์ปคือการสั่นสะเทือนอานุภาพของสติสัมปชัญญะ ให้เกิดความรู้สึกที่ทรงพลัง และความรู้สึกที่ทรงพลังนี้ ทำให้เราค้นพบความสงบและเยือกเย็น ทำให้เราค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา ในแบบที่เราเป็นอิสระจากความคิด จากความรู้สึก หรือแม้กระทั่งความเชื่อ เลิกมีข้ออ้างกับชีวิต และใช้ชีวิตอย่างคนที่ไม่ตัดสิน หรือไม่ชี้ขาด สิ่งใดสิ่งหนึ่งจนทำให้ตัวเองสูญเสีย คุณค่าของความเป็นชีวิตอย่างแท้จริง